ฉันพูดถูก
อันนี้ college อะไรเนี่ยยา
อันนี้ก็คืออยู่ในเรายังอยู่ใน Christ Church อยู่
Christchurch
แล้วทีเนี้ยกีฬาที่สำคัญชนิดหนึ่งเนี่ยของที่มหาลัยเนี้ยก็คือการแข่ง
อ่า
rowing ก็คือเขาเรียกอะไรอะที่มันเป็น
พายเรือกรรเชียงเรือ
พายเรืออ่ะถูกต้องแล้วทีเนี้ยเขาก็จะแข่งกันระหว่าง college ใช่ไหม
อ่าฮะ
ทีเนี้ยถ้าสมมติว่า Christ Church ชนะเขาก็จะมาเขียนป้ายว่าเขาชนะใครเมื่อไหร่
อ๋อตรงตามกำแพงเนี่ยเหรอ
ก็จะมาติด ใช่ถูกต้องอันนี้ไม่ใช่คนมือบอลมาเขียนนะคะ
อ๋อ
อืมก็คือเขาก็จะ
คือเหมือนเป็นจารึกไว้เป็นประวัติ
ต้องว่าเขาชนะคนนี้มาชนะใครบ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เมื่อปีไหน
อ่าฮะ แล้ว
แล้วก็บริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณที่นักศึกษาเนี่ยเขาก็จะพัก
เป็นหอพักนักศึกษา
อยู่ ถูกต้อง
อืมแล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่ามี ประวัติเกี่ยวกับการแข่งเรือ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปดูที่Corpus Christi College ซึ่งเป็น
อ๋อ
college ของย่าๆแต่ว่ามันจะเป็น college ขนาดเล็กที่อยู่ติดกันกับ
แล้ว
Christ Church
แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าทำไมมันถึงเล็ก
ใช่เดี๋ยวจะบอกว่า
ตอนนี้
อ่า
เรากำลังจะเดินออกจาก
ทำไมมันถึงเล็ก
Christ Church College แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู Corpus Christi College กัน
อ๋อต่อไปก็เป็น college
ซึ่งอยู่ข้างๆเลย
เป็น college ของยายาอยู่ติดกันเลย
ถูกต้อง
อันนี้คือเป็น ประตูกั้นพรมแดน อันนี้ก็คือเข้ามาที่ของ อ่า
อันนี้จะเป็นบริเวณส่วนกลางอยู่ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น Corpus Christi College แล้ว
อันนี้ใช่ไหมฝั่งขวาเออ
ฝั่งขวาใช่ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Corpus Christi เนี่ยไม่เคยเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเลย แต่อย่าง Christ Church เนี่ยเขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมแล้วเขาก็จะเก็บเงิน
เหรอ อ่าฮะ
ส่วน Corpus Christi ก็จะเป็น college เล็กๆ อันนี้ก็จะเป็น college อีก college หนึ่งเหมือนกันที่อยู่ตรงข้ามกันจะเป็น college ใหญ่เหมือนกันชื่อว่า college อะไรนะคะอเล็ก
โคเรียล โอเรียล
อันนี้ก็จะเป็น college ของอายาแล้วชื่อ Corpus Christi จะเป็น college ขนาดเล็ก แล้วจะเป็น college ที่มีความสำคัญก็คือว่านี่ตรงนี้
นะ
ทุก college นะจะมีตรงส่วนที่เป็นสนามหญ้า
อ่า
อยู่ตรงกลางของ college ในแต่ละที่
อ่าฮะ เออแต่ของ
ยกเว้น Corpus Christi ซึ่งจะเป็นคอนกรีตจะไม่มีสนามหญ้าอยู่ตรงนี้
คอนกรีต อ๋อเมื่อกี้จะเป็นสนามหญ้าใช่ป่ะแต่นี้เป็น
ใช่ใช่อันใหญ่ๆที่เขาเล่นควิดดิชกัน
อันนี้ พิเศษอย่างเดียวใช่ป่ะคือของที่นี่
ใช่จะมีใช่ก็จะเป็นคอนกรีตแล้วก็มีขนาดเล็กแล้วก็
อ่าฮะ แล้วทำไมถึงมีขนาดเล็ก
ที่มีขนาดเล็กเพราะว่ามันมีเรื่องเล่าอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเขาบอกว่า dean สมัยก่อนอะระหว่าง dean ของ Corpus Christi กับ dean ของ Christ Church เนี่ยเขาเล่นพนันกันว่าถ้าสมมติว่า
ก็เชิญอืม
Corpus Christi ชนะ Corpus Christi ขอ Cathedral ของ Christ Church
อ่าฮะ
ถ้าแพ้เขาจะยกที่ดินส่วนข้างหลังเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้กับ Christ Church
อ่าฮะ
แล้วปรากฏว่า Corpus Christi แพ้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เลยยกที่ดินส่วนหนึ่งเนี่ยต้องยกให้กับ
เป็นยกที่ให้
Christ Church Christ Church ก็เลยมีขนาดใหญ่มากขึ้น
คา เชิร์
ส่วน Corpus Christi ก็เหลือ
เขา ก็เลยเล็ก
เล็กนิดเดียว เพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจว่าจะชนะเนี่ย
อืม
อย่าเล่นพนัน
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี
ทำให้คุณหมดตัวได้แม้กระทั่งที่ทางคุณก็ไม่เหลือ
ใช่ แล้วก็นี่นี่นี่จะให้ดู ตรงเนี้ยที่มันมีเป็นช่องช่องช่องอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นเขาเรียกว่า pigeon hole ก็คือเวลาที่เราจะติดต่อสื่อสารกันเนี่ยใน
อ่าฮะ
Oxford เนี่ยมันจะมีเป็นช่องจดหมายเนี่ย เขาก็จะเอาจดหมายมาให้มาเสียบเอาไว้ตรงนี้ว่าถ้ามีจดหมายมาถึงเราก็จะมาเสียบไว้
อ่าฮะ
เด็กก็จะมาเช็คที่ pigeon hole ว่า มี
จดหมายถึงเราเปล่า
จดหมายถึงเราหรือเปล่า
อืม
ก็จะใช้ศัพท์นี้
แล้วมันก็ถึงใช้คำว่า pigeon hole อ่ะ
เป็นเหมือนสมัยก่อน refer ถึงสมัยก่อนที่มีนกพิราบสื่อสาร
นก อ๋อแล้วก็นกพิราบก็คาบจดหมายมาวางให้เรา
ใช่ไหม ใช่ถูกต้อง
ได้กลิ่นอายของแฮร์รี่พอตเตอร์อีกแล้ว
ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่แฮร์รี่พอตเตอร์จะเป็น นกฮูกใช่ไหม
เนื่องจากว่าตอนนี้เราอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะมีฝนตกเป็นระยะระยะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเนื่องจากว่าปกติเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้าไม่ได้นะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเคยเป็นศิษย์เก่าของที่นี่
อ่า
เราก็เลยพา Beerusan เข้ามาได้
ใช่ วันนี้เป็นแบบว่าคลิปพิเศษจริงๆเลยเพราะนี้เขาปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าแล้วเราเข้ามา
ใช่ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีพิธีเขาบอกว่าให้เราเข้ามาได้แป๊บเดียว แล้วก็นี่เห็นไหมที่บอกว่ามันจะมีเขียนว่าชนะใครที่ไหนยังไงก็จะมา
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมอ่าอ่า
ใช่ Corpus Christi เป็น college เล็กๆ ก็จะไม่ค่อยชนะใครมากสักเท่าไหร่ แต่ก็จะชนะบ้างเป็นบางครั้ง
เออ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในสวนข้างหลังกัน แล้วเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าพื้นที่สวนไหนที่เราเสียให้กับ Christ Church ไปนะคะ
เดี๋ยวโอ้นี่เขามีตากผ้ากันตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ฝั่งอันนี้คือข้างบนเนี่ยจะเป็นนักเรียนอยู่ใช่นักเรียนอยู่
หอพัก
ส่วนฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นโรงอาหารที่เป็นเหมือนของที่ Christ Church นั่นแหละ แต่ว่าจะเดินมาดู
อ๋อ
ตอนนี้เขาปิด
สวนน้อยๆในนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินไปดูข้างหลังอีกนิดนึง
มีตู้กระจกด้วย
ไหน
ตรงนั้นก็จะเป็น
อ๋ออันนั้น modern หน่อยนึง
เราไปดูกันตอนนี้ฝนตก นี่ก็จะมีสวนข้างหลัง
อืม
เดี๋ยวจะชี้ให้ดูสวนตรงนี้ ทุกปีจะมีจัดงานประเพณีซึ่ง college อื่นไม่มี
อ่า
คือมีเฉพาะที่นี่ที่เดียวก็คือประเพณีแข่งเต่า
แข่งเต่า
ถูกต้อง
แข่งกันแล้วแข่งกับกระต่ายป่ะ
Corpus Christi ก็จะเอาเต่ามาแข่งกัน แต่ว่าประเพณีเนี้ยดำเนินมาหลาย
อ่าฮะ
ๆ ปีเลย แล้วก็หยุดไปช่วงหนึ่ง เพราะว่านักเรียนเนี่ยแต่ละคนไม่มีใครเลี้ยงเต่าใช่ไหมพอเวลาเขาจะมีการแข่งเต่าเนี่ยเขาจะไปยืมเต่ามาจากพวกฟาร์มแล้วทีเนี้ยพอเวลาเขาเอาเต่าไปคืนเนี่ย
อ่า ฟาร์มอ่ะ
ปรากฏว่าเต่าตาย
ทำไมล่ะ
เพราะว่า
เต่าเหนื่อย
นักเรียนเนี่ยโดบยาเต่าค่ะ
อ๋อนั่นคือต้มยาเต่าก็เลย
โดบยาเต่าก็เลยทำให้เต่าตาย
เต่าตาย
เพราะว่าอยากให้เต่าตัวเองชนะ
อ๋อ
เขาก็เลยยกเลิกการแข่งเต่าเนี่ยไปช่วงหนึ่ง แล้วก็เพิ่งมาเริ่มประเพณีนี้เมื่อ
อ๋อ
3-4 ปีที่แล้ว เพิ่งเริ่มกลับมาใช้อีก
อ๋อ
โดยมีข้อแม้ว่าห้ามโดบยา
อ๋อ ห้ามโดบยา
ถูกต้อง
เหมือนนักกีฬาโดบยาเลย
ใช่ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนเนินนี้แล้วเราจะเห็นด้านหลังของ Christ Church ด้วย นี่ฝั่งขวามือนั้นก็คือ Christ Church ที่เราเข้าไปมาเมื่อกี้นี้
บวกใครเชื่อที่เราเข้าเมื่อกี้นะอ่าใช่
เราจะเดินขึ้นมาตอนนี้เรามาอยู่บนเนินที่สูงที่สุดของ Corpus Christi แล้วฝั่งทางนู้นที่เขาบอกว่าข้างหลังนี้เคยเป็นของ
อ่าฮะ ขอไปที่
Corpus Christi แต่ว่าเราเสียพื้นที่ส่วนนี้ทั้งหมดเลยให้กับ
ไครสต์เชิร์ช
Christchurch
เนื่องจากการพนันนั่นเอง
College เราก็เลยเนื่องจากการพนันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแฟนคลับของ บีหรุซังอย่าเล่นการพนัน
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะพามา ดื่มชากัน
มา ดื่มชาแบบฝรั่ง
แบบสไตล์ฝรั่งผู้ดีอังกฤษนะ
ได้เลยวันนี้ให้ยายาเป็นคน
ใช่ นี่เป็นโรงแรมระดับ หรูของที่นี่ด้วยเหมือนกัน
หรูมากอ่ะ ชื่อโรงแรมอะไร
ควอตนะคะ
Old Bank Hotel
แบงค์ เราเข้าไปดูกัน
ไปกิน afternoon tea กันนี่ afternoon tea นี่ นี่อันนี้ก็เป็นเมนูภายในร้านนะครับนี่ บิวซังมากิน afternoon tea นะครับเป็นชาแบบว่าสไตล์อังกฤษจริงๆนะครับ afternoon tea นี่เดี๋ยวจะสั่งเซตนี้เลยนี่ afternoon tea ก็จะมีให้เลือกแซนด์วิชนะครับมีสโคนแจมมีclotted cream today's cake แล้วก็ นะครับราคาก็ 14.95 แล้วเดี๋ยวมันจะมาเป็นตั้งๆเลยเดี๋ยวมาดูกันแล้วส่วนชานะครับชาเราก็จะเลือกได้นะครับว่าจะเอาชาแบบไหนนะครับเดี๋ยวบิวซังมาถึง Oxford ทันทีนะครับเอาที่เป็น ต้นตำรับมั้งเอานี้แล้วกัน Oxford Blend นะครับ นี่อันนี้อเล็กซ์กิน green tea นะครับ แล้วยายากินอะไรนี้
Earl Grey ค่ะ
Earl Grey นะครับแล้วของพี่เอื้องอ่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องกินผสมนี้ด้วยใส่นม
Chamomile blossom ต้องเทก่อน
เหรอ
ชาใส่นม
อ๋อโอเคต้องผสมนมแล้วอ่ะใส่สิอ่ะ ถ้าเกิดชาที่ไม่ใส่นมจะเรียก Earl Grey ไหม
ก็เรียก
เขาเรียก
เกร
โอเคใส่
Earl Grey ไม่ใส่นม
Earl Grey ไม่ใส่นม
โอเคใส่
อันนี้เรียกว่า Earl Grey ใส่นม
อ๋อเหรอ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ตัดทิ้ง
ได้สาระมาก
ทิ้งนะ
อ่ะของพี่เอื้องอันนี้อะไรนะ
เป็น chamomile blossom
Chamomile blossom นะครับ
Chamomile blossom ไม่ใส่นม
ไม่ใส่นมโอเค
อันนี้มาการองนะคะทำกับไข่ขาวกับอัลมอนด์แล้วก็ตี มันเป็นอะไรที่กะโหลกกะลามาก แต่พอดีว่ามันทำยากมันก็เลยแพง
โอเคอันนี้คือมาการองนะครับ และอันต่อไปก็คือ
ขนมเค้ก
ขนมเค้กช็อกโกแลต
คนดูดูออกไหมคะ มันก็แค่ขนมเค้กช็อกโกแลตอะค่ะ
เดี๋ยวต้องมาชิม
ต้องให้บรรยายด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวต้องมาชิมว่าอร่อยขนาดไหน
อันนี้ขนมไข่บ้านเรา
ขนมขายบ้านเรานะโอ้มาอยู่บนจาน afternoon tea ด้วย
มันมีแซนด์วิชทูน่าใช่ไหมอ่ะ
เฮฟวี่ทูน่าใช่ใช่
ไข่กับมายองเนส
และอันล่างสุด
แล้วก็มีสโคนกับ clotted cream แล้วก็เรากินกับแจมนะคะ
ไหนสโคนสโคนหน้าตาเป็นยังไง
นี่ไงนี่ไงอันเนี้ยสโคน
อ๋อไอ้ขนมปังอันนั้นเหรอสโคน
ใช่ขนมปังอันเนี้ยแล้วเวลาทานนะคะเราก็
โบ๊ทมันกินทุกวันเลยแล้วพี่นึกว่าขนมปังลูกเกด
เออ อันนี้ละค่ะ เอาไว้กินกับชี
เอาเหรอแล้วไอ้ สองถ้วยนั่นคืออะไรอ่ะ
อันเนี้ยคือ clotted cream ทีเนี้ยเราก็จะแบ่งขนมปังออกก่อนใช่ไหมแล้วเราก็จะทา
คอสครีมอ่ะ อ่าฮะ
clotted cream แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะทาตามด้วยแยม
อ่า อ๋อโอเค
แล้วรสชาติก็จะอร่อย แล้วไอ้สโคนเนี่ยนะ ถ้าอร่อยที่สุดเนี่ยจะต้องไปกินที่คอนวอลจะอร่อยมาก มันอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
อันนี้เอาใหม่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
โคนถ้าคนไทยเรียกสโคน
สโคน
ถ้าฝรั่งจะเรียกสกอน
อ่า สกอนอ่า
นะ ใช่ไหมแล้วเราก็จะมีนี่ clotted cream
ครีมนะเอาครีมทาลงไป
แล้วก็มาทา นี่มันจะหอมหอม ทาเข้าไป เราไม่คำนึงถึงแคลอรี่วันนี้ เพราะว่า Beerusan เน้นของอร่อย นี่ดูสิ แจมเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่เป็นลูกๆเลย
นะ โอ้ยน่ากินมาก
ดูดูดูสิ ชิ้นเป็นสตรอเบอรี่มาก
ๆโอ้เป็นลูกๆเลยจริงๆอ่ะ
ทาเป็นแบบ สุดยอดไหม เอาทาสองฝั่งแล้วกันจะได้อ้วน
จะได้อ้วน
ๆเดี๋ยวจะ ให้ Beerusan ชิม แบ่งเนาะ
ๆเอาแบ่งมานี่เดี๋ยวพี่รู้จะกินให้ดูนะว่าไอ้สโครเนี่ย ที่มีขี้มือยาวๆด้วยเนี่ยมันจะอร่อยขนาดไหน อุ้ย รสชาติเลิศมากๆตัวครีมมันนะ
เนี่ยพี่ยายาแบบว่าเอา
ไม่เหมือนเนยธรรมดา
สตรอเบอรี่ส่วนหนึ่งอะไป
มันได้ความสด
ใช่ป่ะพี่ยาก็ยกทั้งชิ้นมาให้
ความหอมความนุ่มนวลของเหมือนนมสดอ่ะแล้วก็ อร่อยมากๆอ่ะแล้วไหนกินสตรอเบอรี่ดิ
ไม่ได้
โอ้ยสตรอเบอรี่โอเคหวานมากๆหวานเจี๊ยบมากอร่อยอร่อย อยากกินอีกอ่ะ อร่อยมาก
อ่า
อันนั้นคือกินอะไร
เขาเรียกอะไรนะ
มากะลอง
บรรยายด้วยรสชาติ
อร่อยดี
อร่อยดีมันเหมือนไม่ค่อยอร่อยไงมั้ย
อารมณ์แบบว่างันๆนะคะ <laughs> แต่พูดว่าอร่อย
ไส้อะไรอะครับ
ให้พี่เพียรกินแล้วก็บอกบรรยายแล้วกัน
ไส้อะไรพี่ยายา
ไม่รู้ ไส้อะไรยังไม่รู้เลย
อเล็กซ์บรรยาย
ผมสัมผัสได้ถึง น้ำจากเทือกเขาหิมาลัย ผสมกับแป้งจากดาวอังคาร
ไม่ใช่มันทำจากไข่ขาว
อ้าวเหรอ ตัด
ใครข่าวได้จากไหนใครข่าวได้จากไหน
ไข่ขาวจาก
จากพระราชวัง
พระราชวังแวร์ซายน์
บักกิ้ง
พอยัง
ใช่ไหมมันมาจากฝรั่งเศสใช่ไหม มันจึงได้รสชาติอร่อยมาก อันนี้ก็คือเป็นเค้กเขาเรียกนะมันไม่เหมือนเค้กอะมันเป็นมูสช็อกโกแลตป่ะ
มันคือขน มเค้กช็อกโกแลต
มันไม่มีขนมปังเลยเนี่ยมันมีเหมือนเป็นมูส
มีข้างล่างอะครับข้างล่างนิดนึง
เหรอ ลองกิน
เป็นค่ะ
มูสช็อกโกแลต
ไส้ข้างในนะมันเป็นคล้ายๆเชอร์รี่อ่ะเปรี้ยวๆผสมกับมูสช็อกโกแลตที่ หวานๆนะโหสุดยอดจริงๆ ต้องมาชิมเองให้ได้
เด็กเค็ม
มันเป็นลาวา จากภูเขาไฟ นุ่มลึก
ภูเขาไฟอะไร
คนที่ไม่เคยลองไม่รู้ว่าลังเลอะไร เหมือนโฆษณาแบรนด์นะครับ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เค้กมูสช็อกโกแลต
อันนั้นต้องใช้ช้อน
โอ้ย
ตัด
อะไรบรรยาย
รสชาติดีนะ
มองกล้องสิคะ
ไม่เข้มข้นมากกำลังดีกำลังดี ส่วน
มันหมดแล้วเหรอ
มือได้ก็มือก็ได้อ่ะไม่เป็นไร
กินหมดได้เลยใช่ไหมอ่ะ
กินหมดได้เลยเหรอ
อันนี้ shortbread วะ เป็น shortbread ที่ไม่เข้มข้น ไม่นมไม่เนยไม่เนื้อ plain ไม่สั่งก็จะดีกว่า เสียดายตังค์
ของไข่
ขนมไข่อันนี้ก็ทั้งหมดกินได้เลย
จะละลายมาฟองไหมอ่ะลองหน่อย
เฉยๆ ไม่หวาน เฉยๆกินได้
น้ำตาลน้ำตาล
อันนี้ดีที่สุด
ช็อกโกแลตดีที่สุด
ชิมแล้วชิมแล้ว อันนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะ พอดีเพิ่งกินข้าวเที่ยงมาอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างจากแซนด์วิชทั่วไป มีไข่ มีแฮม แล้วก็ทูน่า ขนมปังก็ดูแบบว่าแคะแกรนกรอบแกรบแบบ ไม่น่าไหวนะ ขอจบการวิจารณ์แต่เพียงเท่านี้
แล้วคนที่ชิมเนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์คนนี้คือใครครับ
ไม่แรง สวยกว่า
อาจารย์ยิ่งศักดิ์หรือว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์ยิ่งสาวหรือเปล่า ให้แนะนำตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ต้องหวัดดีเนาะชื่อบีนะครับ เรียน PhD อยู่ Oxford
เห็นไหม แล้วดูทั้งวงสิ คือแต่ละคนน่ะก็ไม่ใช่ย่อยๆนะ แต่ว่าเราทำอะไรกันอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยคือที่ไหนเหรอ
ตรงนี้เรียกว่า Radcliffe Square
Radcliffe Square
จริงๆแล้วคือ Radcliffe Square เป็นที่ตั้งของ Radcliffe Camera Radcliffe Camera แต่ก่อนฟังจากชื่อ Camera ก็คือหอดูดาวนั่นเองสังเกตจากด้านบน
ใช่
จะมีแบบคล้ายๆแบบว่า
เป็นช่องๆ
ช่องๆให้ส่องมองดาวข้างบน
ครับ
ในเวลากลางคืนได้ แต่ตอนนี้ถูกเปลี่ยนมาเป็นห้องสมุด
อ่าฮะ
ซึ่งเน้นหลักๆเนี่ยหนังสือที่เก็บอยู่ที่นี่ก็จะเป็นหนังสือออกหนังสือในทางประวัติศาสตร์ ภาษา
อ่า
แล้วก็สายสังคมศาสตร์ทั้งหลาย
โอเค แล้วทำไมถึงใช้ชื่อว่า Radcliffe มีความเกี่ยวข้องกับ
ต้องไปอ่านจากป้ายนั้น อันนี้บี ถ้าเป็น history แบบว่าลึกๆ ว่าทำไมถึงชื่อแรดคลิฟเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน
มีอะไรเกี่ยวกับแดเนียลเรดคลิฟไหม
ไม่มี ไม่น่ามี
อ๋อเหรอ
ไม่น่ามี
ไม่ใช่ว่าเออเขาตั้งชื่อนี้หลังจากแฮร์รี่พอตเตอร์หรอ
ไม่ใช่ มีมานานแล้ว
อ๋อเหรอ
Philosophica อะไรสักอย่าง Chimica ก็มีนะ
มันคืออะไรมันคืออะไร
Chimica chemistry ไงยะ
อ๋อเคมี คิมิก้า อันนี้เป็นอีก college
แต่เขียนว่า Hertford แต่อ่านว่า Hartford
น่ามีป้ายอยู่ครับ
เหรอไหน
ใครอ่ะ
เหมือนแมกดาเลนอ่านว่ามอดลิน
อ๋อ
อ่า
เพราะฉะนั้น
เออมันเฮิร์ตฟอร์ดแล้วมันออกเสียงว่าไง
เขียน Hertford แต่อ่านว่า Hartford
ฮาร์ดเฟิร์ดเออ เออเขียนแมวอ่านหมาจริงด้วย
เออถูกต้องชื่อ Bridge of Sighs ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า sigh ที่แปลว่า
ถอนหายใจ
เออถอนหายใจแบบเห็นแล้วเหนื่อยอะไรอย่างนี้ ก็คือ ไอเดียจริงๆอ่ะไอเดียจริง ๆ ของสะพานเนี้ยสำหรับที่นี่นะ ก็คือสร้างเพื่อจะเชื่อมตึกสองตึกเข้าด้วยกัน เอาไว้ให้นักเรียนเดินข้ามมาในเวลากลางคืน เพราะว่าถนนเส้นเนี้ยมืด
อ่า
แต่ว่าถ้าเอาไอเดียของ Bridge of Sighs ที่จริง ๆ ที่อยู่ที่เวนิสอ่ะ อันนั้นมันคือที่ขังเขาเรียกว่าเป็นแบบทางเชื่อมระหว่างแดนประหารกับคุกเพราะฉะนั้นคนที่เดินข้ามไปยังคุกอ่ะมันก็จะรู้สึกแบบ
คุก อ่า ขอหายใจเออ
ชีวิตไม่มีอะไรเหลือแล้ว ก็คือกลายเป็นคำว่า
อ่าใช่
แล้วทำไมเขาให้เวนิสให้นี่มา
sigh ไม่มันมี เขาเรียกว่าคล้ายๆแบบ เขาเรียกว่าจิตนักศิลปินคนหนึ่งอ่ะที่แบบว่าไปเอาแบบมาจากที่เวนิสแล้วก็มาสร้างที่นี่ มีคำอธิบายไว้ด้านล่าง
อ๋อ
แต่นั้นก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่
อ๋อ
รู้แค่ว่ามันคือแบบนี้ก็พอแล้ว
อ่ะตึกนู้น
อาคารที่เราเห็นอยู่ด้านหลังก็คือ Sheldonian Theatre
เชลเดนธีเตอร์ก็เป็นโรงหนังเหรอ
ไม่ใช่คำว่า theater ไม่ได้แปลว่าโรงหนังอย่างเดียว
แล้วตึกอะไร
คือมันหมายถึงเป็น hall เอาไว้ หลักๆก็คือเป็นจัดงานรับปริญญา
อ่า
แล้วก็งาน matriculation นั่นคือการรับนักเรียนใหม่
อ๋อโอเค
หรือนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นสถานที่จัดแสดงคอนเสิร์ต
อ่า
ปาฐกถาคนดัง หรือแบบเวลามอบ
อ่า
honorary degree ให้กับบุคคลสำคัญสำคัญ
อ่า
หรือเป็น alumni ของ Oxford
อ่า
เช่นองซานซูจีเป็นต้น
อ๋อเอาที่ก็จบจากที่นี่ด้วยใช่ไหม
ก็มารับ จบ undergrad ที่นี่ แล้วก็มารับ
อ่า
honorary degree เมื่อไม่นานมานี้ที่นี่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ โอเค
ซึ่งถ้าข้างในก็จะแบบ มันลักษณะของมันนะคล้ายๆเป็นครึ่งวงกลม
อ่า
เออ มันจะไม่ได้แบบว่าเป็น complete circle อะไรอย่างเงี้ยว่ามันอธิบายสิเล็ก
อ่า อาสิทธิ์ปัจจุบันอธิบายซิอันนี้คืออะไร
ใครเป็นคนตั้ง college นี้ขึ้นมา
แล้วเธอไม่ได้เป็น มั่วขึ้นมาเลยก็ได้สักคน
อ๋อก็เซนต์จอห์นไง
ก็ถูกบ้าเหรอ
อันนี้ คืออะไร
ก็เซนต์จอห์นไงเซนต์จอห์นแบปทิสต์
จริงหรือเปล่า
ไม่จริง
ไม่จริง
ขอรบกวนชาวอินเทอร์เน็ตช่วยตรวจ
เขาอาจจะตั้ง
เซนจอนอภัยวงศ์
สอบข้อมูลด้วยนะครับ
เซนจอนอภัยวงศ์
ตายละ
ไป
เซนต์จอห์นส์คอลเลจครับ
มาบวชใจนะยะ
เซนต์จอห์นคอลเลจนะครับ
นี่ก็เลยแบบมาแบบ
อันนี้คือศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่ามีใครบ้าง
ก็มี
ที่ดังๆ
พี่ยายา
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อ่า
คุณกรณ์
ก่อน
ก่อนทัพพลังสีเหรอ
ไม่ใช
จำนามสกุลไม่ได้อะ
่
ก่อนละ
จาติกะ
ก่อนจะติกาวันนี้
ติกับวันนี้
อ๋อ อ๋อจบจากที่นี่อันนี้คือ
มหาลัยประชาธิปัตย์
อืม
ถูกต้อง เขา
นะอันนี้เหรอ
ชื่ออะไรอ่ะนามสกุลลูอิสอ่ะแล้วก็โทเคียนคนที่แต่งเรื่อง The Lord of the Ring เขาเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
คือทุกเย็นอ่ะตอนที่เขาเรียนอยู่ที่นี่เนี่ย
อ่า อืม
ทุกเย็นเขาจะมานั่งอยู่ที่ร้านนี้
อ่าฮะ
แล้วก็มานั่งเขียนนิยายมานั่งแต่งหนังสือกันแล้วเขาก็ตั้งเป็นคล้ายๆแบบคลับเล็กๆของเขาขึ้นมาชื่อว่า The Inkling
ลิงกลิ้งอะฮะ
ถ้าเข้าไปในผับตอนนี้ก็ยังจะเห็นตำนานอันนี้อยู่
อ๋อ
นั่นเอง
คือเรื่องนั้นกำหนดที่นี่นี่เอง
ฮะ อ๋อเป็นมานานแล้ว
อันนี้เป็น Oxford Castle นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น
Oxford Castle ฮะ
ใช่ก็จะเป็น ที่เก่าแก่มาก แล้วก็ อีกด้านหนึ่งเนี่ยทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นคุก ของ castle แล้วตอนเนี้ยเขาก็จะเปิดให้เป็นเหมือน เป็น
นิทรรศการ
นิทรรศการให้ดูอะไรอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็ จะมีส่วนที่เขามาพัฒนาเป็นโรงแรมหรูระดับ5ดาวด้วย ในส่วนที่เป็นเคยเป็นคุกเก่ามาก่อนเนี่ย
อุ้ยนี่ก็น่ากลัวดิ
ใช่แต่ว่าคนก็มานะแล้วแพงมากด้วย
คือเข้าไปอยู่โรงแรมที่เคยเป็นคุกมาก่อนเนี่ยมันไม่มีผีเหรอ
ใช่ใช่ ก็ แต่คนเขาก็เข้าไปอยู่นะก็คงจะมีแหละเพราะมันก็ดูน่ากลัวอยู่ นี่ อันนี้จะเป็นส่วนของ castle เนาะแล้วตรงเนี้ยจะเป็นคุก
เหรอ ไหนไม่คุก อ๋อฝั่งนี้ใช่ไหม
อันนี้จะเป็น museum ของเขา ที่เคยเป็นคุก แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นโรงแรม
อ๋อ อันไหนเป็นโรงแรมอันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง
เหรอไหนดูด้านนี้ก่อน
ค่ะนี่โรงแรมระดับ5 ดาว
อ๋อ โรงแรมเลยนะ
โรงแรม
มาอะไรอะ ไม เมาไมซัน
เออโรงแรมระดับ5ดาว
มา เมาไหมซัน เมาไหมลูกชาย
ที่ที่ทำสร้างขึ้นมาจากบริเวณที่มันเป็นคุกเก่า
คุกใช่ไหม ดู มันคงหรูมากเลยดูรถจอดแต่ละคันดิ
ใช่เพราะมันแพงมาก ข้างนอกก็จะดูน่ากลัวแต่ข้างใน
อันนี้ เนินอะไรอะยา
อันเนี้ยนะคะอันเนี้ยเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของอันนี้จะเป็นเนินที่เป็นส่วนหนึ่งของ Oxford Castle นะคะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเวลาที่มีใครกระทำความผิดอะไรเนี่ยเขาก็จะมาแขวนคออยู่บน
อ่า บนยอดเนินอืม
ยอดเนินนั้นใช่แล้วทีเนี้ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่ามี lady คนหนึ่งเนี่ยเขาจะถูกแขวนคอเพราะว่าเขาไปทำความผิดอะไรเนี่ยจำไม่ได้แต่ว่าเขาก็เลยขอว่าถ้าเขาถูกแขวนคอบนเนินนั้นน่ะ
อ๋อ อืม
คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะเห็น
คือในคนที่เป็นมายืนดูก็จะมายืนอยู่ข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะเห็น
กางเกงในเขาใช่ไหม ใช่ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากเขาเป็น lady เนี่ยมันก็จะไม่เหมาะสมเขาก็เลยขออนุญาตว่าเนื่องจากยังไงเขาจะต้องถูกแขวนคออยู่แล้วเนี่ยเขาขอว่าให้เขาถูกแขวนคอแบบนั่งได้ไหมเพราะว่าเขาไม่อยากให้คนเนี่ยมาเห็นกางเกงในเขาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเป็น
อ่าฮะ กางเกงใน
lady ที่ถูกแขวนคอแบบนั่ง
ในท่านั่ง
ใช่อยู่ข้างบนเนินนี้
อ๋อ
อื บีหรุซังดูนั่นเห็นไหม
ไหน
มีรูปวัวอยู่ใช่เพราะว่า Oxford ไงก็เป็นเมืองของวัวเนาะ
อนุสาวรีย์วัว มันคืออะไรเหรอ
ox คือวัวเนาะวัวตัวผู้ใช่ปะ
วัวอ๋อ อ่ะ
ง่ายๆ
วัวตัวผู้
มีออก
หรือเปล่าไม่รู้แต่ทำไมมันนมอะไรที่ย้อยๆลงมาตรงกลางอ่ะนมหรือว่าอะไร
<laughs> เป็นวัวตัวผู้
อ๋อเออ เออ ใหญ่เนาะ <laughs> แล้วทำไมเมืองเนี้ยมันแบบว่าเห็นเก่าๆอะไรเงี้ยมันเกิดสงครามโลกมันก็น่าจะแบบว่าถูกทำลายไปสิใช่ไหมบางส่วน
<laughs> แกล้งนะ อ๋อที่มันไม่ถูกทำลายเนี่ยเป็นเพราะว่าฮิตเลอร์เขาคิดว่าถ้าสมมติว่าเขาอะสามารถยึดครองเกาะอังกฤษได้ใช่ไหมเขาจะให้
อ่าฮะ
Oxford เนี่ยเป็นเมืองหลวง
อ่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ถล่มที่นี่
อ๋อก็เลยถือว่าเป็นโชคดีของ Oxford ที่ว่า
ใช่เมืองก็เลยยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
อ๋อไม่งั้นก็ถูกถล่มไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ถูกต้องอืมใช่ใช่ก็เลยรู้สึก
อ๋อเป็นโชคดี อายายาตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยเห็นมีนาฬิกาด้วย
เราอยู่ตรงที่หอนาฬิกาที่เป็นจุดศูนย์กลางเมืองของ Oxford ค่ะ จุดเนี้ยก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นจุดศูนย์กลางที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เขาจะให้มีนักเรียนที่มาเรียนที่เนี่ยเขาก็จะนับจุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็ในรัศมีกี่กิโลเมตรเนี่ยก็จะ สามารถนักเรียน Oxford เนี่ยจะต้องอยู่ภายในรัศมีกี่เมตร
อ่า กี่
อะไรอย่างเงี้ยจะจำไม่ได้ว่ากี่กิโลเมตรเขาจะนับ
อ่าฮะ
ระยะ
ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่อยู่ภายในรัศมีเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ก็ถ้าสมมติเขาก็จะมีจำนวนวันว่าในปีหนึ่งเนี่ยเราจะต้องอยู่ภายในรัศมีเนี่ยเป็นจำนวนกี่วันต่อปีแล้วถ้าสมมติว่า
อ่าฮะ
อยู่ถ้าเราไปอยู่นอกรัศมีเนี่ย
อ่าฮะ
เกินจำนวนวันนั้นเนี่ย ก็จะถือว่าเราพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาแล้ว
อ๋อก็คือว่า อันนี้คือเป็นจุดศูนย์กลางในการรวบรวมนักศึกษาให้อยู่รอบๆมหาวิทยาลัย
ใช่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 
อ๋อ
อืม เป็นประตูหนึ่งที่สำคัญของที่ Christchurch เหมือนกัน
ประตูนี้
จะเห็นว่าประตูเนี้ยจะมีเห็นเขียนไหมคะว่า no pew อ่ะ pew นี่เป็นไทย
no pill
pew เนี่ยมันถูกสร้างอะที่เขาติดประตูเนี้ยเพราะว่าสมัยตอนนู้นเนี่ยมี
อ่าฮะ
ประธานาธิบดีไม่ใช่ โอ้ย
Prime Minister
นายกรัฐไม่ตัดเลยนะตัดนะตัดนะ
เออ เออ
ในที่สุดเขาก็ลาออกจากการเป็นผู้แทนของมหาวิทยาลัย
อ๋อ
ไปด้วยส่วนหนึ่งแล้วประธานาแล้วนายกรัฐมนตรีคนเนี้ยก็มีความ
ก็เลย นายกนะ นายกรัฐมนตรี
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
คืนนี้ใครอยากพักที่โรงแรมนี้ทำปากจูหน่อยสิ
ถ้าอร่อยที่สุดจะต้องไปกินที่ไหนนะ
ยอร์กป่ะไอ้บาส
ไม่ใช่ข้างล่างอ่ะใต้อ่ะสวยๆอ่ะทะเลสวยๆอ่ะ
เซาท์แฮมป์ตัน
ที่เราไปกันมานะ
คอนวอล
ที่เราไปแล้วมันแบบสุดยอดอ่ะคอนวอลใช่ไหมที่เราไปข้างใต้ที่พี่หลอกฟิล์มพาไปอ่ะหลอกฟิล์ม
ไม่ใต้ คอนวอลคอนวอล
เออ
ก็ไปที่คอนวอล
พี่ยาใต้มาก
ตะวันตก
มันใต้ไหมล่ะ
ไม่ใต้
เอาไม่ใต้เหรอตกเหรอ
แล้วถามพี่เล็ก
มันอยู่ทางตะวันตกเหรอ
ตะวันตก
เอามันไม่อยู่ใต้
ตะวันตกเฉียงใต้อ่ะ
ตะวันตกเฉียงใต้
อ่ะ5 4 3 2 1
เนี่ยเราไอ้สโคนเนี่ยนะถ้าอร่อยที่สุดเนี่ยจะต้องไปกินที่คอนวอลจะอร่อยมากมันอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้